เรียกได้ว่าเป็นประเด็นที่หลายคนยังคงติดตามกันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับสำหรับกรณีของน้องพู่กันและก็น้องแมงปอนะครับคู่รักที่วางแผนจะแต่งงาน แต่ว่าสุดท้ายนะครับกลับฝันสลายนะครับจนกลายเป็นเรื่องราวดราม่าใหญ่โต และนอกจากนี้นะครับอีกสิ่งหนึ่งที่หลายคนให้ความสนใจกันนะครับก็คือคุณดิว ธีรภัทรนะครับผู้ที่เข้ามาช่วยเหลือหลังจากที่เข้ามามอบเงินแสนให้กับทั้งคู่นะครับจนทำให้หลายคนอยากจะรู้นะครับว่าเขาคนนี้นั้นคือใครกันแน่ ซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะพาคุณผู้ชมทุกท่านมาเปิดประวัติของคุณดิว ธีรภัทรกันนะครับบอกได้เลยว่าดีกรีไม่ธรรมดา เป็นถึงระดับพ่อค้าออนไลน์แถวหน้าสุดแซ่บเลยทีเดียว เรื่องราวดังกล่าวนี้จะเป็นอย่างไรนั้นเราติดตามชมกันเลยครับ ต้องบอกเลยนะครับว่ากลายเป็นประเด็นดราม่าหนักเลยทีเดียวนะครับสำหรับกรณีของน้องพู่กันและก็น้องแมงปอนะครับคู่รักที่วางแผนจะแต่งงานกัน ซึ่งพ่อของฝ่ายชายนะครับก็ได้หลอกให้จัดงานแต่ง แล้วก็ยืนยันว่ามีสินสอดพร้อมนะครับแต่ว่าหลังจากที่จัดงานแต่งเอาไว้เสร็จสรรพนะครับฝ่ายชายกลับมาสารภาพนะครับว่าไม่มีเงินสินสอด แถมแม่ของฝ่ายหญิงนะครับยังต้องนำทองคำไปจำนำแล้วก็หยิบยืมเงินญาตินะครับมาเพื่อใช้หนี้งานแต่งอีกด้วยจนสุดท้ายนะครับทำให้ทั้งคู่นั้นจำใจจะต้องแยกทางกันทั้งที่ยังรักกันมากก็ตาม และต่อมานะครับทางด้านของพ่อค้าออนไลน์แล้วก็อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังนะครับอย่างคุณดิว ธีรภัทรก็ได้ออกมาโพสต์นะครับประกาศผ่านทาง Facebook โดยได้ระบุนะครับว่าจะช่วยใช้หนี้เงินงานแต่งของทั้งคู่ น้องพู่กันและก็น้องแมงปอเป็นจำนวนเงิน 200,000 บาท เพื่อปลดทุกข์ให้กับแม่ของฝ่ายหญิง โดยจะนำเงินไปมอบให้ถึงที่พร้อมกับอาสาเป็นกาวใจให้เด็กทั้งสองคนนี้ ส่วนเด็กทั้งสองคนจะได้ไปต่อหรือว่าพอแค่นี้ก็ขอให้ขึ้นอยู่กับหัวใจที่แท้จริงของทั้งคู่แล้ว เพราะว่าตนมาส่งทางรักได้เท่านี้ แต่ก็แอบเชียร์ให้ทั้งคู่นั้นกลับมารักกันให้ได้ และหลังจากนั้นนะครับทางด้านของคุณดิว ธีรภัทรนะครับก็ได้เดินทางมาหาพ่อและแม่ของน้องแมงปอนะครับที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับท่ามกลางชาวบ้านที่มารอต้อนรับด้วยความดีใจนะครับซึ่งเมื่อมาถึงก็ได้กอดให้กำลังใจแม่ของฝ่ายหญิงนะครับก่อนจะนำเงินมอบให้จำนวน 200,000 บาท เพื่อช่วยปลดหนี้ให้ตามสัญญานั่นเองครับ และนอกจากนี้นะครับทางด้านของคุณดิว ธีรภัทรนะครับก็ยังได้ขอผูกแขนให้กับน้องแมงปอและก็น้องพู่กันอีกด้วยนะครับเป็นจำนวนเงินกว่า 200,000 บาท พร้อมกับยังได้บอกอีกด้วยนะครับว่าเงินทั้งหมด 400,000 บาทนี้นะครับตนนั้นไม่เสียดายเลย ขอเพียงแค่ได้ขอ support น้องทั้งสองคนนี้นะครับซึ่งตนจะรอวันที่ทั้งสองนะครับประสบความสำเร็จขอให้น้องทั้งสองคนกลับมารักกัน และอย่าลืมกันในวันที่ลำบากด้วย และก็ที่สำคัญอย่าลืมพี่หนุ่ม กรรชัยโหนกระแส แล้วก็พี่ดิว ธีรภัทรคนนี้ด้วย และทั้งนี้นะครับสำหรับประวัติของคุณดิว ธีรภัทรนะครับมีชื่อจริงว่าธีรภัทรเวชกามานะครับเจ้าของเพจดังอย่างเพจดิว ธีรภัทรเสื้อผ้าพ่อค้าพาฟินนะครับซึ่งนอกจากเจ้าตัวนะครับจะเป็นพ่อค้าออนไลน์แล้ว ก็ยังมีดีกรีเป็นถึงอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังที่มีผู้ติดตามจำนวนมากอีกด้วยนะครับแถมยังพ่วงด้วยตำแหน่งนายแบบสุดแซ่บนะครับซึ่งเจ้าตัวนั้นก็มักจะลงคลิปช่วยเหลือคนที่กำลังลำบากอยู่เป็นประจำอีกด้วยนั่นเองครับ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วน คลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์